โอเค ชัดไหมเนี่ย กล้องจะสั่นๆ ใส่ไม่ได้เปิดเสียงเนาะ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน โอเค เปิดเสียงสุดๆ มาเข้ามาสองคนแล้ว โอ้ทำไมมันภาพไม่ชัดเลยเนาะ ชัดไหม ชัดไหมคะ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นาน เพิ่งไปซื้อตัวจับกล้องกับรถมาเมื่อวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย <laughs> เพิ่งทดลองตัวจับกล้องหน้ารถนะคะ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน แพงนะที่เนี้ย สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดี 14 ท่านนะคะ <laughs> โอ้ เสียงไงไม่รู้ว่าไม่ได้ไลฟ์นาน นานมากเนาะ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้เจอกับ FC เลย ทำงานทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ พาชมวิวนะคะ พาชมวิวตอนเช้า ไม่ได้อ่านนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อ เดี๋ยวอ่านทีหลังเนาะ ขับรถอยู่นะคะ ขับรถอยู่ โอ้มองนิด เห็นนิดนึง เห็นนิดหน่อยนะคะ เห็นนิดหน่อย <laughs> สวัสดีทุกท่านค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยหลายเดือนนะเนี่ย มาอยู่นี่กี่เดือน 5-6 เดือนเนาะ ไม่ได้ไลฟ์เลย บรรยากาศดีมากนะคะ โอ้ยทำไมกล้องมันมองไม่ชัดอ่ะ กล้องหน้ากล้องหลังมองไม่ชัดเหรอ มันเบลอๆไงไม่รู้อ่ะ FC เห็นไหม เห็นชัดไหมคะ หรือว่าเป็นที่ สัญญาณโทรศัพท์นะคะ อาจจะเป็นที่สัญญาณโทรศัพท์ มันไม่ดัง พาชมวิวนะคะ ตอนนี้เขียวแล้วเนาะ ก็ยังอากาศเย็นๆอยู่นะคะ ถึงจะ ไม่มีหิมะนะคะ ก็ยัง หนาวๆอยู่นะเช้าอ่ะ วันนี้ไม่มีนี่เลย ไม่มีแดด นะคะ มีเมฆเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มนะคะ ตอนนี้ที่นี่ก็จะ9 โมงแล้วเนาะ รถบรรทุกมาเนาะ แต่เราไปก่อนแล้วกัน อันนี้ขึ้นไฮเวย์แล้วนะคะ ไฮเวย์2 เลนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปไฮเวย์4 เลน เนาะ ไกลเหมือนกันนะคะ ขับรถ พวงมาลัยซ้าย <laughs> ตอนนี้ขับเก่งแล้วนะ โอ้ย ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก เวลาไม่ได้มองก็ตกขอบทาง <laughs> เสียงตกขอบทางนะคะ เมื่อกี้เสียง อันนี้ความเร็ว112แต่ไฮเวย์ตรงนี้เขาให้แค่100เดียวนะ สาวดาขับเกิน <laughs> ขับเกิน100วันนี้สายนะคะ วันนี้ออกสาย จริงก็ตื่นเช้าแหละ แต่กว่าจะ กินข้าว ดื่มกาแฟนะคะ ตอนนี้โอ้ย120กว่าละ เอาช้าหน่อย เปลืองน้ำมันเนาะ ขับเร็วเปลืองน้ำมันนะ ขับช้าหน่อย แต่วันนี้สายนะเนี่ย เข้างาน9 โมง เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ประเทศไทยน้ำท่วมนะ ก็ FC ก็ ดูแลตัวเองนะคะ ตอนนี้ อากาศเมืองไทยน้ำท่วม แต่ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะคะ แต่ว่าฝนตกอยู่ แต่มันครึ้มๆนะคะ วันนี้ครึ้มๆ อยู่ในป่าในดง <laughs> อยู่ในป่าในดง ไม่หรอกที่นี่เขาไม่ค่อยมีบ้านนะคะ จะมีเป็นหย่อมๆเขาไม่ได้มีเป็นเหมือนบ้านเราเนาะมีทุกที่เนาะ ก็จะมีเป็นหย่อมๆคิดถึง FC นะคะ แต่งานก็ต้องทำนะคะ เหนื่อย 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะบางวันกว่าจะถึงบ้านก็ 4 ทุ่มนะคะ อาบน้ำบางทีข้าวไม่ได้ทานนอนเลย ก็ต้องตื่นแต่เช้าอีกนะคะเตรียมตัว ต้องออกจากบ้าน 8 โมงแต่วันนี้ 8 โมงกว่าจะ 9 โมงแล้ว ได้ใบขับขี่แล้วนะคะ ได้ใบขับขี่ ที่นี่แล้ว ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ยังจำพี่สาวดาได้นะคะ ตอนนี้ 120 แล้ว จะไปถนนที่เขาบังคับแค่ ความเร็วแค่ ที่จริงน่าจะใช้ บลูทูธเนาะ มันจะได้คุยกับ FC ได้ยินหน่อย พอดีบลูทูธอยู่ในกระเป๋านะคะ ลืม เมื่อกี้ลืมใช้บลูทูธ อีกแล้ว ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ เดี๋ยว รอติดไฟแดงก่อน ตอนนี้ลดหน่อย ความเร็วมันก็จะเหลือ 80 แล้วนะคะ ตอนนี้มัน100กว่าแล้ว 115 114ไม่ค่อยจะมีไฟแดงติดด้วยนะที่เนี่ย 80 เห็นไหมคะ ทีแรกๆก็กลัวนะพวงมาลัยซ้ายขวาอะไรเงี้ย เราต้องขับเลนขวาเนาะ แต่ขับไปขับมามันก็เหมือนขับบ้านเราแหละ เพียงแต่ว่าเราต้องจากซ้ายเป็นขวา ต้องแยกประสาทให้ถูกนะคะ มาใหม่ๆก็งงนะคะ งง จะเจอสี่แยกงงว่าเราจะไปทางไหนดี <chuckles> นะคะ 80 กว่าแล้วอะ ลดลงมาหน่อย อันนี้ค่ะเป็นถนนที่เขาบังคับแล้วนะคะ 4 เลนแล้ว จะได้มีเวลาแค่ช่วงนี้แหละเนาะ พอเข้างานก็ไม่มีเวลาคุยแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยเนาะ สวัสดี 17 ท่านนะ ตอนนี้ ถ้าพาชมวิวหน่อย ขับช้าๆ ไม่รู้มองเห็นไหม มันจะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าไอ้ตัวจับกระจกมันไม่แน่นหนา ไอ้ตัวจับกล้อง ไอ้ตัวฐานรองกล้องนะคะ จะลองค้นหาบลูทูธก่อนจะได้คุย FC จะได้ยินเสียงป้าดา ชัดหน่อยนะคะ โอ้ยโอ้ย ทุกเส้นทาง โอ้ย ไปแล้ว ไม่รู้มันจับบลูทูธไหม เสียง ยังเลยอ่ะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ ป้าดาใส่บลูทูธที่หูแล้วเนี่ย ไม่รู้มันเข้ากับกล้องไหม ได้ยินไหมคะ น่าจะได้ยิน ขอบคุณ 21 ไลค์เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าดานะคะ <laughs> ถึงไม่ได้สร้างรายได้ แต่ก็ยังอยากเห็นไลค์นะคะ ไลค์ของ FC ป้าดาเนาะ โอ้ย 90 กว่านะคะ ความเร็ว 70 ป้าดาขับสัก 90 กว่า ลืม เหมือนในไทยนะ ที่นี่ก็ไม่ได้นะคะ ถ้าบังคับเราก็ต้องทำตามเขา แต่ตรงนี้ 80 เราต้องขับให้ ไม่เกิน 80 ไฟเขียวตลอดเลย ไม่ค่อยมีไฟแดง ไม่รู้ได้ยินไหมนะคะ นี่เริ่มจะเข้าเมืองแล้ว สัญญาณเราก็จะเริ่มดีเนาะ แต่ไม่รู้ว่าภาพมันเหมือนมองไม่ค่อยชัด ไม่เหมือนในไทยเนาะ อันนี้ตั้ง 100 กิกนะคะ เอ้ย 200 กิกนะของป้าดา อินเทอร์เน็ต 200 กิก ใช้ไม่เคยหมดนะคะ แต่ก็ดีนะคะ เพราะเราใช้นานเขาก็เลยให้เราเยอะนะคะ แต่ว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดีเนาะ อันนี้ก็ 90 ก็ให้วิ่ง 70 นะคะ ถนนเนี่ย ป้าดาเกินตลอด พาชมวิวนะคะ พาชมวิว ตอนนี้สามารถพาชมวิวได้แล้วนะคะ เพราะว่า มีเขาเรียกอะไรนะ มีอินเทอร์เน็ตเยอะ แต่ว่า ไม่ค่อยแรง จริงมันน่าจะแรงนะ ต้อง 200 กิก เนาะ มันน่าจะแรงนะ เนี่ย ความเร็ว 70 ป้าดาไปก็เกือบ 100 ละถ้าเจอไฟแดงป้าดาต้องเบานะ ไม่มีกล้องนะ บนตรงไฟแดงมันมีกล้อง ไม่รู้ว่า เวลาไลฟ์สดนี้มันตั้งตรงอย่างนี้ได้ไหมนะคะ มันตั้งขวางไม่ได้ มันต้องหาไอ้ตัวเกาะกระจกสูงๆเนาะ นี่นะคะ เขาจะมี สัญญาณว่าหน้าจะไฟแดงแล้ว เราต้องเบานะคะ ป้าดาก็จะเบาเบาเบา ชัดไหมเนี่ย เหมือนกล้องป้าดาไม่ชัดไงไม่รู้อะ ชัดไหมอันนี้จอดแล้วนะไฟแดง จอดแล้ว สวัสดี13ท่านนะคะ คุณจำนง คุณแดง อ้าวเขียวแล้ว <laughs> มัวแต่อ่านไว้ เขียวไม่รู้ตัว เมื่อกี้ลองวางขวางแล้ว มันกล้องมันมองต่ำมากนะ เดี๋ยวต้องหาวิธีกล้องตั้งข้างบน นี่ เจอไฮเวย์ ไฮเวย์ใหญ่นะคะอันนี้วิ่งได้ไฮเวย์ใหญ่ก็วิ่งได้แค่70เนาะ ที่นี่เขาต้อง อีกประมาณสัก6 นาทีก็ถึงแล้ว ก็ถึงเข้าเมืองแหละ เดี๋ยวให้คุยกับป้าดาสัก5 นาที10 นาทีได้อยู่ ก่อนจะเข้างานเนาะคุยกันในรถ ได้อยู่ ไม่รู้มีเสียงไหมเนาะเพราะว่าใช้บลูทูธอยู่นะ อันนี้ไฟเขียว น่าจะทันไฟแดงอยู่ วิ่งเป็นร้อยนะคะ <laughs> เขาให้วิ่ง70ป้าดาวิ่งเป็นร้อยมีกล้องด้วยนะคะ กล้องสี่แยกเยอะมาก แล้วก็ลดมาสัก74อันนี้ลดจาก74โอ้ย มัน ทำไมมันมัวนะ อันนี้กล้องของ iPhone 15 นะคะ iPhone 15 กล้อง iPhone 14 น่าจะดีกว่านะป้าดาว่านะป้าดาไม่ค่อยชอบกล้อง iPhone 15 เลยอะ มันไม่ค่อยแจ่มอะ มันไม่แจ่มบ้านเราเรียกมันไม่แจ่มเนาะ มันไม่ชัดหรืออาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตไหม นะคะน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ต ป้าดาขับช้าหน่อยนะ กี่โมงแล้วเนี่ย จะ9 โมงแล้วนะคะ นี่นะเตือนว่าไฟแดง มันจะมีไฟสีส้มๆเป็นป้ายสีเหลืองเตือนเราอยู่ข้างหน้านะคะ ถึงจะเป็นไฟเขียวถ้าไฟนี้เราเห็นไฟนี้เราก็ต้องชะลอเพราะไฟจะต้องเป็นไฟแดงเนาะเหมือนสัญญาณเตือนเรานะ มันเหมือนไม่ชัดยังไงไม่รู้ ป้าดาลองเช็ดกล้องแป๊บนึง ชัดไหม ก็ไม่ชัดอยู่ดี อาจเป็นที่ความแรงอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตที่นี่ไม่ค่อยแรงนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ นี่ 5G นะคะ 5G ไม่ใช่ 4G ด้วย 5G ยังไม่แรงเลยของป้าดา ถนนไม่เรียบเหมือนบ้านเราเนาะ จะเป็นนูนๆเป็น เส้นๆเนาะ ดูวิวนะคะให้ชมวิวช้าๆหน่อย วิวสวยมากลงจากภูเขาแล้วนะ <laughs> ที่นี่มีแต่ภูเขาวิวสวยไหม อันนั้นเป็น downtown นะคะ downtown เป็นเมืองนะคะ อันนี้ป้าดากำลังจะเข้าเมือง นี่วงเวียนเขาเวียนขวานะคะบ้านเราเวียนซ้าย ที่นี่วงเวียนเขาก็จะเวียนขวา เห็นภูเขาไหมคะ เป็นภูเขาเป็นแนวยาวเลยเนาะ ก็จะมีแม่น้ำอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ก็จะมีอพาร์ตเมนต์เยอะแยะมาก แต่ไม่มีว่างเลยนะคะ เต็ม ไม่มีว่างใกล้ๆนะเต็มไปหมด วิ่งความเร็วไม่เกิน maximum ไม่เกิน50ป้าดาขับเท่าไหร่60นะคะ <laughs> มันช้ามากค่ะ50นะคะ ช้ามาก คนเดินก็มีนะคะ บางคนเขาก็เดินออกกำลังกายตอนเช้าๆเนาะ ที่นี่เขาชอบออกกำลังกาย ซ้ายมือป้าดาก็จะเป็น อะไรนะ ยิม เขาเรียกยิมนะคะ ที่ยกน้ำหนัก ออกกำลังกายอ่ะ จะถึงแล้วนะ นี่ก็จะมี ร้านเช็ค รถตรงนี้เนาะ ธรรมดาว่าจะเอารถมาเช็คหน่อยนะ มีที่ล้างรถนะ นี่เป็นแบบ เขาเรียกอะไร นอกๆเมือง ก็จะมีร้านค้าร้านอะไรเยอะแยะหน่อยตรงนี้นะ โอ้ย โอ้ย ถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกันแป๊บหนึ่ง นะ อ่ะ อันนี้คุยกับป้าดา เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม เดี๋ยวเอาแว่นก่อนเนาะป้าดาก็มีแว่นตอนนี้กี่โมงเนี่ย9 โมงพอดี เห็นไหมป้าดาออกจากนู่น ขับรถประมาณ20กว่านาทีนะคะ ไม่รู้มัน ใช้ตัวนี้ไหม <laughs> ต้องใส่แว่นนะ อ่านหน่อยใครคอมเมนต์ป้าดาบ้างนะคะคุณจำนงสวัสดีนะคะคุณลุงลุงสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะ คุณแมสจังหวัดตากเนาะคุณมาลีนะคะสวัสดีนะคะคุณNG Channel นะคะสวัสดีนะคะ คุณมาลีนะคะคุณนิตยาสวัสดีนะคะ คุณจำนงนี่เยอะเลยนะคะคุณสมจิตสวัสดีนะคะ คุณใจนะคะคุณวิโก้เหรอคุณวิโก้เหรอ นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณแมทคุณ OMG สวัสดีนะคะคิดถึงเหมือนกันนะคะ คุณวันแผงสอนเนาะ น้ำท่วมใช่นะคะได้ข่าวว่าเชียงรายเนาะที่ประดาดูจาก YouTube นะคะ สาวดาลุงไลบอกบุญบ้านอาจารย์เสนอาจารย์เสนเขาทำอะไรคะทำบุญบ้านเหรอคะ คุณมะเมียวสวัสดีนะคะคุณแดงคิดถึงนะคะ คุณเจ้านายนะคะสวัสดีนะคะ ดาหายไปนานเลย ได้ยินแล้วอ๋อใส่บลูทูธนะคะตอนแรกก็ ไม่ได้ยินเนาะก็เลยอ๋อลืมไปต้องใส่บลูทูธนะคะ คุณพะเยาสวัสดีค่ะโอ้ยอย่างนี้ นะ วันนี้ป้าดาจะอ่านไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าทำงานแล้วนะคะคุณสอนศักดิ์นะคะคุณปัญญานะคะ คุณสายฝน สวัสดีพี่ดาสบายดีไหมสบายดีนะคะ ยังไม่ได้กลับนะคะยังต้องทำงานก่อน ไม่รู้ว่ามันตั้งแนวนี้ได้ไหมนะคะตอนนี้ป้าดาไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจยังไม่ได้ดูเกี่ยวกับ YouTube เลยเนาะว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะป้าดาก็ไม่ค่อยได้นั่นก็ ตั้งตามสะดวกเราเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งไปซื้อไอ้ตัว ไอ้นี่มานี่ ใหม่เลยให้ ซื้อมาเมื่อวาน40 เหรียญ40 เหรียญก็ประมาณพันมั้ง พันกว่าบาทเนาะ สวัสดี11ท่านนะคะตอนนี้ที่อยู่ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์ให้ป้าดานะคะป้าดาจะเข้าที่ทำงานแล้ว 9:03 น.เนาะโอเคไว้เจอกันใหม่นะคะจะไลฟ์ ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะที่ไอ้รถวิ่งตามทางมันป้าดามองไม่ชัดหรอกแต่ว่าไม่รู้ว่า FC มองเห็นไหมเนาะคิดถึงทุกท่านนะคะคิดถึงทุกคนคิดถึง ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะนั่นตาทำงานไม่มีวันหยุดนะคะทำทุกวัน ขยันนะคะเราจะได้รีบกลับบ้านเนาะ ขยัน เนาะ เราได้รีบกลับไปอยู่บ้านเรา บ๊ายบาย เจอกัน ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ กดตรงไหนนะ ตรงนี้